Share Experience ฝ่ายเสมียนตราที่ว่าการอำเภอด่านมะขามเตี้ย 1. สภาพแวดล้อมภายในหน่วยงาน ภายในห้องเสมียนตรา มีความปลอดโปร่ง แสงเข้าถึง มีการทำงานอย่างเป็นระบบ พี่เลี้ยงคอยให้คำแนะนำอย่างดี 2. วัฒนธรรมองค์กร งดรับงดให้เพื่อส่งเสริมและเสริมสร้างความโปร่งใสในการปฏิบัติงาน มีการแต่งกายที่แตกต่างกันในแต่ละวัน 3. ปัญหาอุปสรรค ไม่เคยทำบิลเกี่ยวกับการเงิน จึงทำให้เกิดข้อผิดพลาดในการทำงาน 4. แนวทางการพัฒนาตนเอง คือได้ต้องเรียนรู้การทำบิล เมื่อพี่เลี้ยงสอนแล้วนำไปปรับใช้เพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดในการทำงาน 5. งานที่ได้รับมอบหมาย พิมพ์หนังสือราชการ ออกเลขหนังสือ พิมพ์หนังสือเบิกค่าเล่าเรียนบุตร พิมพ์หนังสือเบิกค่าพยาบาล เดินส่งหนังสือ ถ่ายเอกสาร 6. ประเด็นใฝ่รู้ คำถาม เมื่อลงทะเบียนคุมการรับและนำส่งเงินรายได้แผ่นดินแล้ว นำเงินไปส่งที่ไหน คำตอบ นำเงินไปส่งที่บัญชีของกระทรวงการคลังที่ธนาคารกรุงไทย โดยใช้แบบฟอร์มการนำส่ง 2.3 Share Experience ของหน่วยงานเอกชน The Legacy River Kwai Resort สภาพแวดล้อม บรรยากาศภายในหน่วยงาน ทางรีสอร์ทจะร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ และมีความร่มเย็น มีการทำงานอย่างเป็นระบบ วัฒนธรรมองค์กรที่เด่นชัด มีการเน้นในด้านธรรมชาติให้เป็นจุดขาย ทางรีสอร์ทมีการนำพลาสติกกลับมาทำน้ำมันเชื้อเพลิง มีการสนับสนุนคนในพื้นที่ให้เข้ามาทำงานในรีสอร์ท ปัญหาและอุปสรรค เรื่องการสื่อสารกับลูกค้าชาวต่างชาติ และการออกใบเสร็จค่าอาหาร แนวทางการพัฒนาตนเอง คือ ฝึกใช้ภาษาในการสื่อสาร เพราะส่วนมากทางรีสอร์ทจะเป็นลูกค้าชาวต่างชาติ การออกใบเสร็จค่าอาหาร เมื่อพี่เลี้ยงสอนแล้วก็นำมาปรับใช้ ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย เช็คอินเช็คเอาท์ลูกค้า ไปส่งลูกค้าที่ห้องพัก เขียนคูปองอาหารเช้า เช็ครายการอาหารเช้า รับออเดอร์ลูกค้า เสิร์ฟอาหาร ประเด็นใฝ่รู้ คำถาม ทางรีสอร์ทมีการจองห้องพักกี่แบบ คำตอบ การจองห้องพักของลูกค้ามี 4 แบบ 1. การจองตรงกับทางรีสอร์ท หรือโทรจอง 2. การจองออนไลน์ ผ่านช่องทาง Agoda Booking หรือช่องทางอื่นๆ 3. การติดต่อกับเซลล์ฝ่ายขายและการตลาด 4. การจองห้องพักผ่านเพจ Facebook The Legacy River Kwai Resort